ผีเนตรนารี VS ผีลูกเสือสองผีร้ายที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้กัน เลยต้องมาต่อสู้กันเพื่อหาผู้ชนะ
เฮ้ย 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 อะไรอะออกไปดูดิเร็ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ลงมา อย่าหนีนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย มึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี อย่าเข้ามา
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อศึกเวทล้างแค้นได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าศึกเวทล้างแค้นที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อศึกเวทล้างแค้นจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตย วันนี้ทางเว็บไซต์ Dark Web อ่ะ มันมีศึกเวทล้างแค้นมาเว้ย
ๆฮะ
ล้างแค้นอะไรวะ
ก็น่าดี
งั้นเราลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันศึกปะทะความโหดของสองผีร้าย ที่ฝ่ายผู้ชนะจะได้ล้างแค้นฝ่ายแพ้ อุ้ยล้างแค้นฝ่ายแพ้เหรอวะ งั้นกูว่าเราไปดูดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างอ่ะ
อืม
คือตัวแรกเนี่ย ผีเนตรนารีว่ะ นี่เราเคยซื้อแล้ว
เออ
ที่มึงโดนผีสิงอ่ะรอบนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ตัวที่สองเจ้าแม่นาคีโอ้ พญานาคเลยนี่หว่า
มีแต่ตัวน่ากลัว
ตัวที่สามผีลูกเสือ
เฮ้ยอันนี้เราไม่เคยซื้อ
เราไม่เคยซื้อไงแต่ตอนนั้นมันมีให้เลือกไงกับผีเนตรนารีอ่ะ ตัวสุดท้ายซาตานว่ะโอ้ กูว่าเราเอาเจ้าแม่นาคีเจอซาตานเลยดีกว่าไหม
จะดีเหรอ
ก็แบบจะได้รู้ไงว่าใครชนะ
อืกูว่าเอาผีเนตรนารีกับผีลูกเสือดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เอาก็วัดกันไปเลยไงว่าใครโหดกว่ากัน
เนตรนารีลูกเสือนะ
อืม
งั้นก็เอางั้นก็ได้ ผีเนตรนารี VS ผีลูกเสือสองผีร้ายที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้กันเลยต้องมาต่อสู้กันเพื่อหาผู้ชนะ โอ้ ไม่ยอมแพ้กันและกันเลยเหรอวะ สนใจติดต่อสั่งซื้อที่อีเมลเนี้ย
ก็จัดเลย
เนตรนารีเจอลูกเสือว่ะงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลยกัน
อืม
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อผีเนตรนารี VS ผีลูกเสือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางดาร์กเว็บจะจัดส่งผีเนตรนารี VS ผีลูกเสือมาที่บ้านเราภายในอีก2 ชั่วโมงข้างหน้างั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า
เฮ้ยไอ้น็อตมันส่งอีเมลมายังวะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูดูก่อน ง่วงมากเลยว่ะเตย เฮ้ยมันส่งมาแล้วเว้ยผีเนตรนารีผีลูกเสืออยู่หน้าบ้านเราแล้วตอนเนี้ย
ก็ออกไปดิ
งั้นไป เฮ้ยมาแล้ววะ ไม่มีเลยวะ
ไหน เฮ้ย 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 เฮ้ยอะไรอะออกไปดูดิเร็วเร็ว เร็ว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  อะไรวะ เฮ้ย
อะไรวะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ ว่าเราล็อกประตูไปนอนก่อนเลย เร็วๆเลย
ไม่เอา เร็ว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 
ช่วยด้วย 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 ลุงมา อย่าหนีนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ลุงอย่าหนีนะอย่าหนีอย่าหนี
อะไรวะไอ้เตย เอาเฮ้ย เอ้า ทำไมประตูเปิดวะ ไอ้เตยอยู่ข้างล่างปะน่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เนตรนารีลูกเอาไอ้เตยนั่นมึงนี่หว่าเฮ้ยเตยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป ไป ไปนั่งตรงนี้
เฮ้ย มาเอาไอ้เตยไปไหนอ่ะเฮ้ยเตย เตย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เตย เฮ้ย ไม่ใช่เตยนี่หว่า อย่าบอกนะว่า เฮ้ยไอ้เตย ตื่น เอ้า
เอ้ยอะไรวะ
ทำไมมึงมาอยู่ในชุดเนี้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็มึงอะเป็นผีเนตรนารีนี่
เอ้าอะไรเนี่ย
เอ้า นี่มันชุดยูวานี่หว่า
อะไรวะทำไมกูใส่ชุดนี้วะ
ดูหน้ามึงดิเตย ตอนแรกอะที่กูลงมากูเห็นมึงใส่ชุดเนตรนารีเว้ย
เอ้า
แล้วมึงมาใส่ชุดนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
เอ้า
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
มึงลองไปดูข้างนอกดิ
ทำไม
มีศพเนตรนารีอยู่ด้วย นี่เตยมาดูดิ โอ้โห
ไหนศพมึงอะ
ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
ว่ากูว่ามึงหลอนไปแล้วไอ้น็อต
เอ้ากูไม่ได้หลอน
อะไรวะ
อะไรวะหายไปไหนวะ มันอยู่นี้จริงๆนะเว้ยเมื่อกี้
กูว่ามึงหลอนแล้วไปไป
อะไรไม่ได้หลอน